กินข้าวกับไฟทุกคน อ่ะ ทักทายสบายดีสวัสดีเมื่อทุกคนทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Marn BanNa ทุกคนเลย ตอนนี้ก็ กำลังเดินทางเอาไห้ทุกคน จุดประสงค์ก็ไปจอบโง่ทุกคนเลย เอาโง่อ้อนะเอาโง่อ้อได้ สี่ห้ามือแล้วทุกคนเลย รถไถเอาไปมันนี้นะ <laughs> เออ อ่ารถไถเอาไปไปอ้อไปหาจอบโง่ทุกคนเลย แล้วก็ เอามาไป หาไรแล้วทุกคนเลย ไปหายิ่ง ไปหายิ่ง หาล้อหายิ่งทุกคนเลย เอามาสองตัวผู้เอามากะ บ่เยอะมันแลนนะ เพื่อมันไหลเนื้ออย่างเดียวทุกคนเลยระหว่างทางเลยเพื่อมันขี่รถไปก่อน ไปมาลายอย่างห้างทุกคนเลย เอาเดินทางเลย อากา ออกมาวิทย์บ้านน้อยเดียวทุกคน หมูโง่กำลังออด่านทุกคน ก็ลายกับเขาอ้อลายและด่านนะยังเคยเคยจะหมดเลยนะ ยังกับส้นน้อย หอดทางแวเข้าไฮแล้วทุกคนเลย แก ตัวหมาลงแลนก่อน เอ้าหมอนี่โหใหญ่อ้อบ่ได้ครับ หึ ไปลง ไขประตูก่อน ยันควายกับเฮาทุกคนเลย ควายเขามากมากตอนกลางคืนนะ ฮอนไฮแล้วทุกคนเลยฮอดเพลงเขาละ เหมยทุกคนเลย กินอิ่มแล้วโง่ก็ เอามานอนแก้วเอิงอยู่เลย อื้อมันเลิก โง่กันน้อยปีนี้นะ ขายไปห้าโตแล้วทุกคน เอามามือ ชื่นมือหนึ่งนี่แหละ สี่ห้ามือแล้ว ตัวนี้มาใหม่ตัวนี้นะ เอาก็เถิกเป็นเอา เขาเขาจะห้าอัน กินดอกมาสู้ นะเอาก็เถิกไปเป็นเอา ก็เถิกเขาก็ซ้ำนี้แหละ ซ้ำนี้เป็นเอาโง่แม่ตัวนี้ โง่กันแปดโตทุกคนเลย โง่น้อยสองโต หญ้ากันดกอยู่ทุกคน จักสิกุมบ่กุมปีนี้เพราะว่ายังสิเอาควายมาอีกนะ ควายมาเลี้ยงอีปีนี้นะ ปีกายนี่บ่ได้เอาควายมาก็ยังบ่จะกุมเลย ปีนี้นะ ลุดโง่ลงอีแต่ว่าเอาควายเข้ามา ขายไปห้าโตปีนี้ควาย โง่นะ ขายห้าโต ขายเฮือนเขาอยู่เคอนี่นะเขา ปั่นเขาเลี้ยงทุกคนเลยเขาขอซื้อนะสามโต สามโตไม่รู้ นะ วันนี้สิ เกมเคิร์งก็ทุกคนเลย เกมเคิร์ง สิ เอาเข้าไปกินพวกเลยทุกคนเลยถือเข้าไปกินเลยนะ ไปเกมเคิร์งแล้วยังออกเดินทางทุกคนเลย ไปเกมเคิร์งแล้วก็ออกเดินทางทุกคน ไปลุ้นน้ำเดียวมานี่ ไป อ้อ ป้าตะหึงเลยทุกคนเลย บรรยากาศกับบกคือไปเลยนะ เมื่อกี้นี่ฟ้าดังโห ทางตะเวนออกตึงตึงตึงทุกคน มันเป็น บัดแดดบัดบดทุกคนเลยมันมีก้อนเมฆ ไปลุ้นน้ำเดียวทุกคนมานี่ มากันแลนก้อนเลย ไม่ได้พาไปแต่หึงเลยทุกคนเลย หมดละกินข้าวป้ามานี่ทุกคนเลย กินข้าวป้า หมดละรอเอาด่านหมดละ มา แต่ละมือกับมาเฮ็ดโหนี่ทุกคนเลย โหส่วนยาง มาพ่อได้ ออกไปหาคลิปมากอะ อ่าเฮ็ดโหนี่ เฮ็ดโห เลี้ยงโง่ทุกคนเลยแล้วก็เฮ็ดโหส่วนยาง โหไม้ให้ไม้แน่ มื้อนี้ญาติเวลาทุกคน ไปหา หาคลิปก่อนไปลงคลิปหลายมื้อเลย เป็นสองทิศเลยทุกคนเลย มาไล่ใกล้ทุกคนเลย มาพบหมูไก่เตะย้อยขึ้น หมูไก่น้อยทุกคน ตัวนึงบินขึ้นนั้น ปะจอบไปเบิ่งทุกคน บ่ได้ยิงทุกคนเลย จอบบ่ได้ ไก่มันเยอะแล้วมันหลักทุกคน เขาบ่เห็นตอนมันบินขึ้นมาทำอิฐนะนะ มันมันบินนั่น ไปไกลทุกคนเลยมันบ่บินขึ้นมาคือแถว พอมันขึ้นทำอิฐนะ มันบินไปไกล จอบไปมันเห็นเขาก่อน ไก่ตัวเยอะเยอะทุกคนเลยลูกมันนะ มาไล่ไก่เลยทุกคน มันไหลอยู่ใน มันไหลอยู่ในพวก เข้าบ่ได้ทุกคนเลย มัน เคอหลายอุ้ม ได้ยินเสียงปีไก่ แต่แซวขึ้น มันบ่บินออกมาอยู่แต่ใน โอ้ยยิงเลยบ่ถือทุกคนเลย ยิงอยู่ในนี่ปิ่นก้นมาเซอ ไก่น้อยทุกคน ยิงก้นมันบ่ถือซ้ำ เริ่มแดดแล้วทุกคนเลยแบบนี้นะ แดดออกมาเลย ไป เลาะต่อไปทุกคนเลย ยังบ่ได้พี่เลยเลยตอนนี้นะ มาก็หาไหลแต่ใกล้มาก็ มาไหลเลยทุกคน จะได้ขึ้นไปเลย ไหลใกล้บ่ โอ้ยเมื่อยทุกคนเลย บ่พบไปเลยเลย มาครับ น้ำหลังพระเจ้าตะลอยตะลอยเลยทุกคนเลย เนาะ มันบุไหลมากะ ยางลงมานี่เห็นกบมาไฟป่าทุกคนเลย โอ้ สูงยังดกเติมนะ แต่บ่ แต่ว่าบ่มี ตัวเห็นกินทุกคนเลย มีแต่แบบนี้ บ่มีเห็นกินนะ มันเห็นกินนะ มันสิย่ำกินเลยกัน มันสิย่ำกระตาบกินเลยนะ มีแต่ กระเล่นกิน ซิมมาก่อนทุกคน โอ้หวานทุกคนเลย หวานหวาน อ่ะขึ้นเอาก่อนทุกคนเลย ขึ้น เอามากินกับข้าวทุกคน สายเลยเยอะข้าวเลย จากจะขึ้นได้หรือเปล่านะ มัน งาหน่อยทุกคนเลย จากจะขึ้นได้หรือเปล่า ขึ้นมาฮอดเลยทุกคน ขึ้นมาฮอดนี้ขึ้นบ่ได้ทุกคน นะพอแต่ซ้ำนี้ ตัวนั้นกับพวก งาหน่อยขึ้นบ่ได้ทุกคน น้อยกันละ สิหักไม้ถังเอาทุกคนเลย กูไปเก็บที่ล้างไปแหละ พอแล้วทุกคนเลย มันยาก มันยาก นะ ไฟป่าทุกคน ช่องโพ ก็มันตกแน่หลายเติบ อ๋อหวานเลย หวานคักนี่ทุกคนเลย มีกกหนึ่งอยู่ฮัน กกน้อยๆ เดี๋ยวสิเบิ่งกกนั้นอีกทุกคนเลย น่าสิเอางายอยู่กกนั้นนะ ตัวนี้นี่ขึ้นมาได้เลย เก็บเอาแล้วแล้วทุกคนเลย ถือว่าได้หลายเติบแต่ว่าสิไปเอา กกน้อยแน่ๆยางไปเบิ่งไปให้เต็กสูงกกน้อยนะกะ ไปไปให้ หาบอนกินข้าวกันทุกคนเลย สิย่างลงไปลุ้มนี่แหละ บอนนั้น เฮามาต่อไก่แล้วเฮากินน้ำอยู่นี่นะ เป็นน้ำบ่ออยู่นี่ทุกคน โอ้โหฮ้อนฮ้อน วันนี้ไม่ได้ถือไปแล้วมากินเลยถือแต่ ข้าวกับเกลือกับมาคิด มือถือน่ากินมาเลย อืมเขาถือมากเลยหลาย ถือมาเพื่อมาเลยทุกคนเลย มาไปจักไปเชื่อแล้วมือฟ้าเอาแล้ว กินข้าวกับไฟทุกคน มามามา ได้หลายเติมมาไฟกัน นี่มันเตะใช้ถุงเก็บมาก่อน ไฟอยู่ลุบผู้เป็นยังหวานทุกคนเลยไฟป้าก็หวาน มาหากินก็ตั้งบ่หมานทุกคนเลย บ่ได้ไปเลยเลย กินข้าวอิ่มเรียบร้อยทุกคนเลย อิ่มก็แม่นอิ่มคักนะแบบพออยู่ได้นะ โอ้นกกระเซวทุกคน โอ้ น้ำปลาอันนี้นะ <laughs> ปลากั้งทุกคนเลยเนาะเต็บเต็บอยู่ นกเก่ง โอ้เซลอยู่ ปะ ยางเลาะมือทุกคนเลยแบบนี้นะติดตามน้ำเดี๋ยวอี สิได้พี่เลย อ๋อตัวหมูดูดทุกคนเลย แล้ว เก่าเลยแล้ว มันหมุนอยู่ตอนนี้นะ เลาะแล้วพู แมนมาเลยตอนนี้นะ เนาะตัวนี้ก็ ผ่านมาก็ยังบ่ได้ไปทุกคนเลยยังบ่เห็นไปเลยเลย ลงมาตะดานจ้ะ ตอนนี้ก็ฮอดดงนะทุกคน เคยจะฮอดไห้อะไรนะ จมูกนกทุกคน เคยปากกันอยู่ อ่ะเอามาเอาเทงทุกคนเลย สรุปมันนี้ก็บ่ได้ไปเลยทุกคน ไปเมยละล้า มืดฝนกึบอยู่ทุกคนเลย นะ บ่ได้พี่เลย ฝนก็มืดกึบมืดก้อมเลย ฮ่า นั่งสาวพักก่อนสาวพักจะน้อยยังอัน ดังไฟเฮโง่ทุกคนเพราะว่าแม่งเลิกลายนะ ดังไฟเฮอะ ดังไฟแล้วก็เมื่อแล้วทุกคนเลย ตอนนี้ก็ สามสี่โมงแล้วนะ โอ้ฟ้าดำเลย ฝนตกห้ำเลยเหมือนนี้ แล้วทุกคน เฮาสิสุ่มวันนี้นะ เพราะว่าไฟบ่ทันมอดทุกคนเลย ตอนนั้นก็คือเดียวสุ่มเว้น มืด ปิ้งปิ้งมาเลยทุกคนเลย ไปมือก่อนทุกคน ยานฝนตกลัดทางทุกคนเลย อ่ะ มาวันนี้ก็ ขอจบคลิปไว้ที่นี้ทุกคน ก็ขอบใจที่มาติดตามแล้วก็มาส้มมาเป็นกำลังใจให้ทุกคนเลย อ่ะมือก่อนทุกคน เดี๋ยวมือหน้าพอกันไหมทุกคนเลย ขอขอบใจสบายดี